ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องพายุฤดูร้อน ในบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 มีนาคม ปี 2564 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ ประกาศฉบับที่ 1 ลงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2564 ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 มีนาคม ปี 2564 ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรง กับมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ รวมถึงฟ้าผ่า โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกจะมีผลกระทบ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 มีนาคม ปี 2564 ส่วนภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะเริ่มได้รับผลกระทบ ในวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 มีนาคม ปี 2564 จึงขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วย โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ในส่วนของเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ทั้งนี้บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่จะพัดเข้ามาอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมทางภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน โดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ รวมถึงจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ จึงขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา หรือเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา และสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ออกประกาศณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2564 เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ